สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะคะเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้ที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้คือ เมื่อฉันเติบโต เรื่องที่หนึ่ง ฉันเติบโตได้ เมื่อเราเกิดขึ้นมาเราจะอยู่ในวัยทารกค่ะ จากนั้นก็จะโตเป็นพี่อนุบาล พี่ประถม พี่มัธยม เรียนมหาลัย อยู่ในวัยทำงาน แต่งงานมีครอบครัว สุดท้ายทุกคนก็ต้องแก่นะคะ วันที่สอง เราจะเรียนเรื่องรูปร่างลักษณะ รูปร่างลักษณะของเรามีทั้งอ้วน และผอม สูง และเตี้ย ลักษณะของเส้นผม มีทั้งผมตรง และผมหยิก ลักษณะของผิว มีทั้งเด็กผิวขาวและผิวคล้ำค่ะ วันที่สาม เราจะเรียนเรื่องน้ำหนักและส่วนสูง เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ ผอม เด็กคนนี้คืออ้วน คนนี้ตัวสูง และคนนี้ตัวเตี้ยค่ะ เด็กๆต้องรู้จักรักษาสุขภาพของตนเอง ทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมทุกวันนะคะ เรื่องที่สี่ อายุของฉัน เด็กๆทุกคนควรรู้จักอายุของตนเองนะคะ ว่าเราอายุเท่าไหร่แล้ว และก็ควรอยู่ในระดับชั้นไหนค่ะ ผมอายุขวบครับ หนูอายุห้าขวบค่ะ วันที่ห้า เราจะเรียนเรื่องฉันทำเองได้ กิจวัตรประจำวันที่เด็กสามารถทำเองได้คือ อาบน้ำ แปรงฟัน แต่งตัว และรับประทานอาหารเองค่ะ การช่วยงานบ้านของที่บ้าน เด็กๆสามารถ ล้างจานช่วยแม่ได้ ตากผ้า ปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ และทำความสะอาดบ้าน เด็กๆสามารถช่วยงานคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ได้ไหมคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ